อ่าสวัสดีครับ นี่เราจะไป Explorer ซะหน่อยครับ Explorer ของอ่ามันเป็น Achievement ให้ไปค้นหา ให้ไปค้นหาทางอะไรสักอย่างวะทางข้ามแม่น้ำ ของเอ่อ ของเนี่ยของโซนอาริโซนา เราก็เลยจะรับงานจากที่นี่นะ Flagstaff เนี่ย Flagstaff รับไปที่แกนวิว เราจะไปแกนวิวนะ แต่ว่าเราวิ่งรถเปล่ามันก็ กระไรอยู่นะ รถเปล่าก็กระไรอยู่ เข้าไปรับงานหน่อย จะได้มีของไปส่ง ไหนๆก็ไปแล้วเอาของไปด้วย มันใกล้ๆเองนะประมาณสามสิบไมล์แล้วไง แต่ของหนักโคตรๆอ่ะ ของเราหนัก หนักประมาณเก้าสิบเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ดพันปอนด์ ไม่รู้ขนไหวก่อน คันกระจิ๋วหนึ่ง ดูเลยรถกระจึงหนึ่ง ของเริ่มเทิ่มเลยนะ เก้าหมื่น เก้าหมื่นเจ็ดพันปอนด์ครับ บิทูเมนแกรนด์แคนยอน ไป ไปสองไมล์ เฮ้ยไหวว่ะ เฮ้ย เสือนี่มันร้ายว่ะ เสือมันไหวว่ะดูดิขนไหวนะ มันมาเริ่มเลยนะ มันลากได้เว้ย ไอ้ยา มันร้ายจริงไอ้เสือนี่ แล้วก็เก็บ achievement ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็สี่สิบแล้ว สี่สิบเอ็ด achievement แล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวถ้าอันนี้ส่งแล้วได้ก็เป็นสี่สิบสอง ไปส่งแล้วก็ไป Explorer เออ คือจริงๆ achievement เราคือ Explorer แหละ แต่ไอ้ที่ไปส่งอ่ะมันคือเราขนของไปเพื่อจะได้ไม่ตีรถเปล่านั่นแหละ เอาไปแก้เขินอะไรเงี้ย มีของไปส่งมันดูเท่ๆดีนะ ถ้าวิ่งรถเปล่ามันดูแบบเหมือนขับลมกินลมชมวิว อันนี้ดูเหมือนว่ามีหลักมีฐานหน่อย มีภารกิจนิดนึง อุ๊ยกดผิด ไปกดดับเครื่องเฉยเลย มา เฮ้ยมันก็ไหวนะ มันเกี่ยวกับอะไรวะ แต่คันนี้หกร้อยแรงม้า จะเกี่ยวกับแรงม้าอะไรนะ แต่คันเล็กคันใหญ่มันก็ขนได้วะ เออไม่มีปัญหาเว้ย ขนได้นะ มีแรงลากอยู่สบาย เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะเนี่ย น้ำหนัก เก้าหมื่นเจ็ดพัน ลากกันชิวๆขนาดนี้ ขับยังกับแบบ สบายอ่ะ ไม่เหมือนน้ำหนัก เก้าหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ มันลากสบายๆเลยเลย ไปครับ สิบแปดไมล์ใกล้ๆ <laughs> วิ เฮ้ย ต้องไป Explorer ด้วยว่ะ ใช่ใช่ เราจะวิ่งเส้นเส้นนู้นด้วย อืม เดี๋ยวเรามาเส้นนี้เราจะไปวิ่งเส้นเส้นบน ถึงละ <laughs> อันนี้มันถึงก่อนนะยังไม่เข้าเมืองเลย มันอยู่นอกเมืองอ่ะ โอเคนอกเมืองก็เอา ชิลมากครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์นะ ส่งอย่างด่วนอย่างไว ดูเลยน้ำหนัก น้ำหนัก เก้าหมื่นเจ็ดพัน วิ่งอย่างนี้แหละวะ สบายๆเนี่ยนะ พลังเหลือๆว่ะ ถึงแล้ว ถึงบริษัทแล้วครับ หักครับหักครับ อ๋อ เข้าบริษัทแล้ว มืดตึบเลยฮะบริษัท บริษัทของพี่มืดตึบ ตรงไหนเนี่ย ออกตรงข้างหน้าแน่เลย เอ้ยเด็ก ผมข้างหน้าใช่ไหมอ่าดีมาก ถังขยะใครเนี่ย โอ้ถังขยะ ใครวางเกะกะเรี่ยราดตรงนี้เนี่ย ไม่กอด กล่องใครวะชนทิ้งไปเลยได้ไหม เกะกะกล่องนี่ ถังก็เกะกะ ชนทิ้งให้หมด ไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วห่างออกมาได้นอง ออกมานิดนึงโอเค โอเคสวย โอเค สวยแล้วสวยแล้ว yes เยี่ยมยอดส่ง เคสนี้ชิลมาก เดี๋ยวเราก็วิ่งวิ่งต่อไปนิดนึงไป Explorer ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวเราจะวิ่งต่อครับวิ่งตรงนี้ตรงนี้นะ Explorer เส้นนี้หน่อย เอานี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันต้องไปวนข้างในกันนะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีพวก ตั้งตรงนี้เลยก็ได้ ตั้งตรงนี้ Explorer เส้นทาง <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งตรงนี้ก่อนนะเข้าข้างใน ตรงนี้มีปะวะตรงนี้มีให้รับไหมรับไปข้างบน ถ้ามีก็ดี ตรงนี้มีให้รับ เออข้างหน้านะรับงานข้างหน้า ดูซิ รับแบบ ไปข้างบนน่ะถ้ามันมีก็จะ เจ๋งมาก เนี่ย ออกใกล้ๆก็พอ เอามือนี้เลยนะ อ๋อมีไปเพจว่ะ เออ เดี๋ยวเราจะมา เราจะ ไปเพจได้ป่าวะ เพจก็ไม่ไกลนะ ร้อยสี่สิบกว่า เออเพจก็ได้ไปเอาก็ได้ ไปเพจ โอเค รับดิ ปุ๊บอ่าเอาวะ รับงานต่อ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไป Explorer นิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องถอด ต้องถอดหัวนิดนึงครับเพื่อวิ่งไป Explorer ตรงไหนวะ ได้รับรับงานอ๋อข้างหลัง ถอยเลยแล้วกัน ไป ไปเลยเสือ เสือลุย เออเออรับงานรับงาน จอดไปเสือ เอ๊ะไว้รับแต่ว่ายางเต็มเลย มีแต่ยางกับยาง น้ำหนักครับสองหมื่นเจ็ดโอ้ยสบายสบายเมื่อกี้เก้าหมื่นเจ็ด เมื่อกี้เก้าหมื่นเจ็ดไล่ยังไง ยังกับ สำลี อันนี้สองหมื่นเจ็ดโอ้ ลากแบบ ใช้นิ้วก้อยลากเลยเนี่ย รถมันแรงจริงว่ะ Western Star ห้าเจ็ด เอ็กซ์ คันเล็ก ช็อตอ่าเป็นแชสซีแบบ small นะหกคูณสี่ small ขับเคลื่อนอ่าหกคูณสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อ เนี่ยดูเด็ก มันลากเหมือนไม่มีน้ำหนักเลยวะ ยางปลอมหรือยางจริงวะ น้ำหนักไม่มีนะเออดีมากนะเราต้องการไปเส้นนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ Explorer นิดนึงครับก่อนจะออกนะ ว่าจริงๆภารกิจของเราคือเราจะมา Explorer Explorer ไอ้นี่แหละไอ้ตรงแกนแกนวิวนี่แหละ มันจะมีเป็นอะไรนะเป็นแม่น้ำมันสักอย่างอาริโซนามันชื่ออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงขึ้นมาก็รู้ จำชื่อมันไม่ได้ มืดตึ๊บเลยเว้ย ทำไมเส้นทางเขามืดตึ๊บอย่างนี้ ฝนตกอีก oh my god มืดก็มืดฝนก็ตก มีแค่ไฟเราสินะ ที่พึ่งได้คือไฟหน้าเรานะ ตอนนี้อุ่นใจสุดคือไฟหน้า เอ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อสองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยวหักหักหัก ใจเย็นนะ มันลำบากเว้ย รถมันไหลอยู่นะมัน ฝนตกก็รถมันแบบเบรกไม่ค่อยอยู่เมื่อกี้ดึงเบรกมือนะแต่ว่ามันไหลไป บางทีฝนตกก็มีผลมันจะลื่นๆนิดนึงอ่ะมันจะแบบ มันจะจิ๊ดๆอ่ะเวลาเบรกมันจะจิ๊ดๆไปนิดนึง ระยะเบรกมันจะยาวไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางนู้นนะ ขอทิ้งก่อน ปุ๊บ กดทีไว้ อ่านี่เราไม่เอาพ่วงไปทิ้งไว้เออดีนะมันมีไฟให้ไม่งั้นหาหายากนะพ่วง เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา <laughs> เอาไว้ก่อน ขอวนรอบนึง Explorer หน่อย เออมืดตึบเลยวะ เดี๋ยวไปเพื่อแม่งมองไม่เห็นทางเลยไหน เดี๋ยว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  กำแพงก็ชนเอาชนเอาเว้ยรถเราเนี่ย ชนกำแพงเละเทะหมด ตาบอดนะทำไมได้นะมองไม่เห็นนะชนแรง ขับแบบคนตาบอด เฮ้ยได้แล้วเว้ยนี่ไง ว้าวว้าว Travel Trail ไว้แหละต้องการเดือนนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว วนออก มีสีเทาอยู่นิดนึงเว้ย Explorer ให้มันได้สีเทาเส้นหนึ่งอะ Explorer ให้มันหน่อย เอามาซ่อมทาง Explorer เรียบร้อยไหม โอเคกลับรถ กลับรถกลับรถ ปึ๊บ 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 เนี่ยดีนะรถเล็กๆมัน ถ้าเกิด wheelbase เราต่ำเราสามารถอย่างเงี้ยยูเทิร์นสบายๆเลย อยู่ที่ wheelbase นะ wheelbase น้อยก็อย่างเงี้ยมันจะคล่องตัว ตอนนี้ตาบอดมากครับ หน้านี่มืดไปหมดเลย จะเป็นลม อาการเหมือนจะเป็นลมมันหน้ามืด Achievement เราได้เอาได้เอาตอนนี้นะ ตอนนี้สี่สิบสอง achievement สี่สิบสองทับ ทับหนึ่งร้อยสี่อ่ะโอ้โห ขาดอีกเป็น ขาดอีกเกินครึ่งอ่ะตอนนี้สี่สิบสองทับร้อยสี่นะ achievement มาละ มาเอาของแล้วครับ เบรกเอียดเบรกเอียด เบรกเลยเสือ เสือรับงานหน่อย มองไม่เห็นท้ายเลยเว้ย เออ เลยเลยแล้วเลยแล้ว เลยแล้วเสือเสือต้องขึ้นหน้าแล้วเสือเลยแล้ว โอเคดีมากเสือ เสือถอย ไม่ไม่ตรง โอเครับรับไปก่อน <laughs> ไปครับ ร้อยยี่สิบแปดไมล์ น้ำหนัก น้ำหนักอะไรนะ สองหมื่นเจ็ด ต้องขับเบอร์หกว่ะ ขับเบอร์สองมืดเลยมองไม่เห็นเลย เบอร์หกมันยังเห็นด้านหน้านิดนึง แต่ก็มืดอยู่ดี สบายไปไอ้คันนี้ก็น่าใช้นะ รถมันเล็กๆแต่มันแรงจังวะ มันวิ่งจัง เอาเรื่องแล้วคันนี้เอาเรื่อง ส่วนใน achievement Y เราไม่เอาละ Y มันน่าจะแปลกๆคือมันมีการปรับมันมีการปรับแมป ก็เลยไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะรอมันแก้ก่อน แล้วก็ข้ามไปก่อนนะ เข้าวงเวียนอ่ะ ว้าว ว้าว เนี่ยนะ เออ วงเวียน ดีนะถนนมันมีชี้ด้วยมีชี้ว่าสมมติมันจะเบี่ยง มันจะแบบว่าถนนมันจะบีบมันจะชี้ลูกศรให้แบบ เราเข้าข้างหน้าอะไรเงี้ย แต่รักดีนะ ของเมืองไทยไม่มีนะมันไม่มีลูกศรในเมืองไทย <laughs> เมืองไทยมันก็จะอยู่ก็จะบีบเข้าเลยนะไม่ไม่มีการแจ้ง นี่มีลูกศรชี้ แหมมันมากครับ ไอเสือมันเหยียบมันเลยนะ โอ้ทางตรงนี่เสร็จไอเสือเลย อันนี้ใช้ได้นะเนี่ย Western Star ห้าเจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยโอ้โหเจ๋งเว้ย ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรงแต่มันลากมันลากแบบ ผิวอ่ะ อันนี้แบบผิดคาด ผิดคาดมากครับดูท่าทางตอนแรกว่ามันไม่ค่อยมีแรงลาก แต่พี่เขาดึงแบบ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ดึงเป็นขนมเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้มันดึงแบบ ไปเลยอ่ะดึงแบบโอ้โห ดูไซส์แล้วไม่น่าดึงได้แต่มันดึงดีโอ้ลอยเลยเหมือนแบบ ดึงตัวลอยอ่ะ แรงมหาศาลด้วย บางคันใหญ่ๆแม่งลากไม่ค่อยไปไอ้คันนี้แบบ จิ๋วๆดึงทีลอยเลย ไม่น้อยนะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์นี่เยอะนะ เกือบแสนอยู่นะมันดึงแบบโห แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะเป็นแบบทางไอ้นี่ทางธรรมดามันมันไม่ใช่ทางวิบากก็ได้อาจจะมีผล เพราะบางทีเราไปลากของไอ้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน อย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันชอบอยู่ในไซต์งานที่มันเป็น เป็นกรวดเป็นก้อนหินน่ะเป็นทางวิบาก นั่นแหละ ทำให้บางทีมันลากแล้วมันอาจจะติดลมติดติดวิบาก แต่เมื่อกี้ไอ้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน มันอยู่ในเมืองไงมันอยู่ในถนนแบบ เป็น ยางมะตอยแล้วอ่ะมันก็ อาจจะทำให้ลากง่ายเพราะพื้นมันพื้นมันเรียบแล้ว แต่แรงก็เยอะอยู่ดีนะยังมีผลแต่ว่าแรงก็เยอะเพราะว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถึงเป็นทางเรียบก็ต้องใช้แรงเยอะนะ ใช้ได้คันนี้ลองขับมาได้ลองลองหาขับ Western Star ห้าเจ็ด เอ็กซ์ นะ ดูแล้วไม่น่าแรงแต่แรง <laughs> ผิดคาด ตอนแรกขับกะขับเล่นๆให้มันครบๆไปไงเออลองทุกอัน กับแรงซะงั้นนะ เนี่ยคันที่เราขับอยู่เนี่ยเจ๋งเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะลองแม็กละแม็กแอนเดมลองเล่นดูว่า ปรับให้มันเล็กๆนะเราเล่นแบบแชสซี short หมดเลย คือตอนแรกที่เราเล่นอ่ะเราเล่นแบบแชสซีแบบยาวสุดนะแบบ long แบบแปดคูณหกอะไรพวกนี้แบบยาวๆเลย แต่อันนี้กลับมาเล่นแบบเป็นแชสซี short เลย ดูว่าดีไหม มันก็คุมง่ายดีนะเลี้ยวเข้าเลี้ยวโค้งอะไรต่างๆ ผิวดี ใช้ได้นะ กระตุก โอ้โหตีวง Safe Personal Storage อ๋อ บริษัทรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย เอามาซ่อมทาง ใครมาซ่อมทางตรงนี้ โอ้โหจะเข้าบริษัทอยู่แล้ว มาซ่อมทางหน้าบริษัทอีก <laughs> มันขยันเกินไปวะ โอ้โหใส่งานอะไรวะเนี่ย ขยันเหลือเกินวะ มาขุดหน้าบริษัทเลย ไหนวะมีหัวหน้าคุมงานไหมเนี่ยตรงนี้ โอ้ เราส่งนี่เหรอ ตายละ นี่คืองานเรามาส่งนี้ไว้ ส่งตรงนี้เลยเหรอ เอาจริง ถามจริง บอกว่าถอยนะ ถอยนี่ฮาเลยนะมืดตึ๊บนี่ถอยคนเละนะ ตรงไหนวะ อ่าจริงด้วยมันให้ถอยอ่ะ ชี้หายละ ส่งได้ปะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็กดสกิปไปเลย มันให้ถอยอ่ะ โอ้ย โอ้ยเลยครับ มืดก็ตึบตึบ มืดก็ตึบละ ถอยอีกคนขับก็จะหน้ามืดแล้ว Oh my god มองไม่เห็น อ๋อ คนตาบอด เห็นคนตาบอดแล้วนะ เออได้เว้ยเอาอ่ะ ไงล่ะ แต่อย่าถอยเยอะนะถอยเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ได้แล้วเมื่อกี้ปุ๊บ โอเคอันเนี้ยส่งแบบตัวเป็นตัว X เลย ถอยเป็นตัว X จอด อ่าเลยครับ ส่งแบบตัว X นับไหมล่ะ แต่มันนับแบบจอดมันนับถือเป็นจอดง่ายไง แต่เราถอยจอดแต่มันนับเป็นจอดง่ายสำคัญอ่ะ โอเค ถือว่าสายภารกิจนะวันนี้เรามา Explorer นะครับ Explorer ไอ้ตำแหน่งเมื่อกี้แหละที่เราไปไอ้ Powell นะ แต่เรายกของมาเพื่อ ให้มันมีดูมีมีอะไรลากอ่ะนั่นแหละ เออจบแล้วจบแล้วครับเดี๋ยวไว้ คลิปหน้ามาหา achievement achievement อื่นทำต่อตอนนี้ สี่สิบสองทับร้อยสี่นะ achievement เราก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ครึ่งนึงต้องห้าสองนะขาดอีกสิบ โอเคครับคันนี้แหละเจ๋ง เจ๋งเจ๋งคันนี้ต้องจำไว้ แต่เดี๋ยวรอบหน้าเราจะใช้เป็นเป็น Mac มั่ง เอา Mac and Dem มาใช้ เสือนี่เสือ